สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันแบบบรรยากาศสบายๆชิลๆนะคะ เพราะว่าวันนี้สองได้เตาหมูกระทะมินิมาใหม่ค่ะ หรือที่เรียกว่าเตาฮิดะนั่นเอง แต่ว่าเขาจะมาประยุกต์ใช้กับเตาปิ้งย่างแบบเป็นหมูกระทะแบบบ้านเราก็ได้เนาะเพราะไซส์เขาเนี่ยขนาดเล็กแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเล็กแบบนี้แต่ไม่ธรรมดานะคะ คุณภาพเนี่ยโอเคเลย แล้วก็เหมาะสำหรับทาน1หรือ2คนนะคะ ได้ชิลๆสบายๆเลย ระหว่างที่เราปิ้งย่างไปเนี่ยสองก็จะเล่าเรื่องก่อนเนาะว่า เดิมทีเนี่ยสองมีเตาไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ แต่เตาไฟฟ้าเนี่ยบางครั้งนะคะ ความหอมของเนื้อย่างนะคะ หรือหมูสามชั้นสไลด์นะคะ มันก็หอมไม่สู้กับเตาถ่านถูกไหมคะ อะไรที่มันแบบดั้งเดิมมันเป็นเตาถ่านเนี่ยมันจะมีความรู้สึกหอม อร่อยรสชาติมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็โจทย์ของ2อีกอันนึงนะคะ ที่2อยากซื้อเตานี้เพราะว่า2เนี่ยอยากได้เตาที่แบบมีความเล็กๆไซส์มินิทาน1คนก็ได้ แล้วบังเอิญไปเจอเจ้าตัวนี้ค่ะใน Shopee ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูเนี่ยค่ะอย่างวันนี้นะคะ ก็ฝนตก2ก็ปิ้งย่างในบ้านได้นะคะ ในส่วนของควันมีไหมควันจากถ่านเนี่ยไม่มีนะคะ แต่จะมีกลิ่นจากการเผาไหม้เป็นเรื่องธรรมดาของอาหารปิ้งย่างอยู่แล้วเนาะแล้วกระทะเขาก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะก็สุกเร็วนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ส่วนตัวสองชอบทานหมูสามชั้นสไลด์ย่างนะคะ ก็เลยจะเน้นตรงนี้เป็นพิเศษนิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็ทานคู่กับผักสดนี้ค่ะทุกคนอร่อยมาก น้ำจิ้มสองก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะก็คือความสุขเล็กๆที่เราสร้างได้ด้วยตัวเองที่บ้านของเรานะคะ หรือจะอยู่แบบไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างความสุขด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ พยายามหาความสุขของตัวเองให้เจอนะคะ ทุกคน เพราะยุคนี้เราจะต้องมีความสุขและมีกำลังใจเข้มแข็งนะคะ ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองให้รอดพ้นจากโควิดนะคะสำหรับวันนี้สองก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้สองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ